สวัสดีค่ะครูเบลนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาพูดถึงปัญหาที่หลายๆคนน่าจะเคยเจอนะคะ ก็คือถ้าเล่นเปียโนเนี่ยเล่นแล้วโน้ตผิดนะคะ ไม่แม่นสักทีหรือว่าเล่นทั้งเพลงแล้วก็จะมีผิดเยอะอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเราจะทำยังไงให้เราเล่นโน้ตแม่น เล่นโน้ตกดโน้ตผิดน้อยที่สุด จริงๆครูไม่ได้บอกว่าห้ามเล่นโน้ตผิดเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปเล่นแสดงหรือเราไปเล่นโชว์เนี่ยมันต้องถ้า ความตื่นเต้นด้วยความแบบว่าแปลกที่อะไรเงี้ยเราก็อาจจะมีผิดบ้าง แต่ว่าเราต้องควรจะต้องซ้อมให้มันแม่นที่สุดนะคะ พอไปเล่นจริงเนี่ยพลาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเนียนเนาะแต่ว่าตอนซ้อมเนี่ยก็ต้องเล่นให้แม่นไม่ใช่แบบเราเล่นตอนซ้อมก็ยังไม่แม่นเลยนะคะ โน้ตก็ยังผิดเยอะอยู่ เราจะมีวิธีฝึกยังไงนะคะเดี๋ยวครูเบลจะมาบอกในคลิปนี้ค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยให้เราซ้อมช้านะคะแล้วก็เปิด metronome ช่วยนับจังหวะให้เราไปก่อน แล้วก็พอเราซ้อมช้าจนเราแม่นแล้วไม่กดไม่ผิดแล้วเนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วนะคะ จนถึงความเร็วที่เราต้องการเล่นในเพลงนั้น จากนั้นให้เราปิด metronome ไปนะคะ แล้วก็ซ้อมช้าเหมือนเดิมจนถึงเล่นเร็วได้ค่ะ อย่างที่2นะคะ ให้เราแยกซ้อมทีละมือโดยที่เราต้องเล่นทีละมือให้คล่องก่อนนะคะ ก็อาจจะซ้อมช้าก่อนแล้วค่อยเร่งความเร็วก็ได้ค่ะ 3นะคะ ให้เราเลือกใช้นิ้วให้เหมาะกับรูปมือเรา นิ้วเรา แล้วก็เหมาะกับเพลงนั้นๆค่ะ อันนี้ก็อาจจะต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะคะ ช่วงแรกก็อาจจะให้คุณครูหรือว่าคนที่มีประสบการณ์ในการเล่นเนี่ยแนะนำก่อนก็ได้ค่ะ 4นะคะ ให้เราฝึกสเกลทั้งแบบ staccato แล้วก็ legato เลยนะคะ เพื่อที่จะฝึกเทคนิคของเรา แล้วก็ให้เราจำ key signature ทั้งหมดได้ด้วยนะคะ ครบแล้วนะคะสำหรับวิธีที่เราจะลองไปฝึกกดโน้ตให้แม่นขึ้น ซ้อมให้แม่นขึ้นได้นะคะ ก็ยังไงทุกคนก็ลองไปฝึกดูนะคะ แล้วก็อาจจะมีวิธีอื่นๆอีกที่เราคิดว่ามันเหมาะกับตัวเรานะคะ แต่ละคนก็มีเทคนิคไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ ที่ช่วยแล้วก็ครูเคยฝึกแล้วมันก็ได้ผลนะคะ ก็ลองไปใช้กันดูนะคะ